สวัสดีครับ วันนี้หมาน้อยของเรานะครับ ก็หลับแล้วนะครับ
ไหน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 
อ้าว ยังไม่หลับนี่หว่า เออ
ไหนอ๋อ
สวัสดีครับ วันนี้กล้องหน้ากล้องมันมัวๆหน่อยนะฮะ ห่างหายกับการแคสเกมมานานนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นี่ ดูนี่
คนขี้ดื้อหมาขี้ดื้อ
ดื้อมาก
ซนมากเลยดื้อมากเลยไปไหน
ไปไหน
ไปไหนลูก
ไปไหนอ่ะ
ไปไหน
แล้วก็พามาเล่นตรงดินนะ ตรงดิน ตรงเนี้ย ตรงดิน ตรงดินที่มันเป็นอะไรเนี้ยนะฮะ อันนี้ ตอนนี้ก็หลับจริงๆแล้วนะ เอายังไม่หลับอีกเหรอ ยังไม่หลับอีกเหรอ อ๋อ จะหลับแล้วนะฮะ บายนะคะทุกคน